ยุ้ยญาติเยอะออกมาโพสต์ตัดพ้อไม่ใช่ลูกทุ่งถังแตกอย่างที่เป็นข่าวลือแถมลั่นไม่รู้จริงก็อย่ามโน หลังจากที่มีกระแสข่าวร้อนแรงจนทำให้เป็นประเด็นที่ใครหลายๆคนให้ความสนใจเมื่อเพจดังอย่างคนลูกทุ่งได้ออกมาโพสต์แฉนักร้องลูกทุ่งสาวคนสวยหลอกไถของแฟนคลับอ้างว่าที่บ้านไม่มีของใช้จนแฟนๆเอือมและเริ่มถอยห่างไปหลายคนงานนี้คนที่ถูกพุ่งเป้า นั่นก็คือนักร้องสาวเสียงดียุ้ยญาติเยอะซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์โดยได้ตอบถึงเรื่องนี้ว่าไม่ใช่ตน และไม่เคยไถเงินใครเลยไถได้คนเดียวก็คือแม่เพราะตั้งแต่ร้องเพลงมาแม่เก็บเงิน อีกทั้งยังบอกต่อว่าที่เราไม่มีผลงานเลยเรียกว่าตกอับเหรอ เขาไม่มีผลงานไม่ได้หมายความว่าเขาตกอับนะคะอย่างข่าวล่าสุดเขาไม่ได้มาถามอะไรยุ้ยเลยเหมือนมโนไปเอง ยุ้ยญาติเยอะตัดพ้อไม่ใช่ลูกทุ่งถังแตกลั่นไม่รู้จริงอย่ามโน ล่าสุดยุ้ยก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นที่ถูกเหล่าชาวเน็ตต่างพุ่งเป้ามาที่เจ้าตัวโดยได้ระบุข้อความไว้ว่าคือก็มีแอบคิดนะคะว่านานแล้วเนอะที่ยุ้ยไม่ค่อยได้เห็นสื่อลงข่าวยุ้ยไปทางบวกบ้างลงทางลบก็เยอะละนะแล้วถ้าเป็นลบเรื่องจริงก็โอเคค่ะแต่นี่ไม่จริงใจคอนี่จะให้ตกอับให้ถังแตกให้ไถเงินงานน้อยคือมันไม่มีอะไรดีในความคิดหรือใช้มโนแล้วจับประเด็นด้วยความรู้สึกเอาเองควรงดเขียนก่อนค่ะ ขี้เกียจแก้พอแก้คนเข้าใจแล้วไปถ้าไม่หาว่าแก้ตัวคือทางสื่อมีเรื่องให้ลงข่าวเพื่อกระแสเองแต่ทางครอบครัวยุ้ยไม่โอเคค่ะเพราะส่วนมากพาดหัวข่าวที่เสียหายเสียชื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่ไม่ใช่ความจริงยุ้ยไม่ได้มาบอกให้ลงแบบชื่นชมนะคะเพราะรู้ว่ามีราคาต้องจ่ายยุ้ยไม่มีงบนั้นค่ะถ้าจะลงให้ไปในทางลบแล้วมันไม่จริงคงไม่ให้มาขอโทษแล้วนะคะขอบคุณค่ะ